เดินไม่จับเฮ้ยมึงอันนี้ใจเดินไม่จับปรัดต้นนู้นใจก็ปรัดต้นนู้นแค่เดียวปรัดต้นนู้นเออ ใจได้ปรัดนะ พอขึ้นไปแล้วตั้งบาบาไป ยืนใต้ก้นปรัดใจ แต่แรกไงดีไอ้ตา เกลียดกูคนตั้งไม่ตรงประเด็นกูไม่ชอบ ไอ้มึงขึ้นไปใจต้นนู้น ขึ้นไปเอาหลอกคอยนอกอย่าแม่มึง ตั้งบาบาเลย คนตั้งไม่เป็นหรอกกูต่อยอะไรกูแล้วเลย อันปอตาเด็กเจ้ากูต่อยแม่ใหญ่กว่าห้าม ใช่กูยืนสดน้ำร้อนอยู่หน้าบ้านปอตาลงมาเลย เห็นกูยืนสดน้ำร้อนตามเลยเตือนเร็วไอ้โลกแหวะ เห็นลับกูยืนสดน้ำร้อนพลื้อบ้ามาต่อยขึ้นมาว่า กูเบื่อเหลือเกินนี่ภาษาไทยใช่นี่มึงเล่ดีดีดีภาษาไทยมันน่าเบื่อ ที่เรายืนนี่ก็อย่างไรเลยต้นกล้วยนี่ต้นกรี วันนี้คนนั้นแค่รถพวงออกจากวัดพวงไปนะนะเบ้าตัดต้นกล้วยให้นั่งว่ะ ไปตึงควันตึงบนนี้มาช่วยแบกยวกที่ มึงช่วยมาคลอนกูไปตัดต้นกล้วยตรงไรแบกยวกมันคนละเรื่องเลย ตึงใบมันก็อยากไปเลยแล้วใบตองเห็นไม่อยากไปยวกอ๋อ ไอ้ลูกมันลูกเลยลูกกล้วยใช่ไม่เรียกลูกตองอ่ะลูกตองไปเลย เบื่อนี่กูป่าจ้าไตกูไม่จบเลยไก่ไก่ออกเปลือกออกปอกไก่คนออกเปลือกออกปอกแจ้งเลยมึง เออจะไม่แจ้งไก่ไก่กันล่ะ ภาษาอังกฤษชัดเจน อังกฤษชัดเจน ครับ ภาษาอังกฤษแต่ว่าเมียของฉัน my wife ไอ้ไร my wife ใช่ก็เร่งปนนั้นภาษาอังกฤษเมียของฉันไอ้ไรก็ my wife ไอ้ไรตัวว่ามันแค่นี่เมียใช่ my wife ไม่ไหวเลย ภาษาอังกฤษเมียของฉัน my wife ถ้าเมียเด็กแทนได้โอ้ ยอดได้ยิน พอมาจริงอันนี้ตามที่เจเลยนะอ้าว แต่ถ้าสมมติว่าเมียกูได้กันนานแล้ว my wife original ไอ้ร้อยเมียดังเดิมเลย ถ้าเมียไม่ my wife modern ไอ้ร้อยทันสมัย modern เออถ้าเมียร่วง my wife วัยรุ่น จอยไม่ modern วัยรุ่น ถ้าพวกภาษาอังกฤษ husband ไอ้ร้อยก็ husband ไอ้ร้อยตัวว่ายังอาจเป็นพวก แต่เมียแกไม่ไหว มันเป็นไรป่าจ้า แข็งก็แล้วนะก้อง ถ้าป่าจ้ากระเบนได้ไหมต้องได้ ป่าจ้ากระเบนคำว่าปีคำว่าปีเออบัง คำว่าน้องเนียง อ๋อเนียงมันบองเออเนียงมันน้องเออ ปีรักน้องบองสเนียง ไอ้ร้อยสลัดนั้นรักเลยสลัดนั้นสลัดนั้นรักเออไม่รู้กันกูสลัดนั้นชมเลย รู้จัก พี่รักน้องบองสลมเนียง น้องรักพี่เนียงสลบอง สูบกัญชาตำบอง นายมายกบอง นายมาแคบแคบยกบองไว้ในเนียง นายไปแล้วเทเนียงออกจากบองรวยไร บาด ปาจากระเบนตะหนำแข้งตึก อะไรน้ำแข็งตึก น้ำแข็งกันตึกเออน้ำธรรมดาบ้านจันเดียว ใช่น้ำแข็งตึกแล้ว น้ำร้อนน้ำร้อนนั่นลงน้ำ รอปีอะไร ถ้ากูอยากกินน้ำใช่น้ำแข็งถ้า หอบ้านจันเดียวไปว่าในตึก ไม่รอปีเตรียมเป็นอย่างนั้นไงตับชักทำมันจำโลด เก่งอะเนอะ ตอนนั้นภาษาไทยนี่กูเครียด ถึงมึงใจก็ติปรัดตอนนู้นว่าแม่ไม้ได้ มึงก็รู้เลยใจกูจะแม่ไม้เออแม่ไม้ในเรื่องเด้อก็ใจกูขึ้นนู้นบนเตียงกูก็ยันตอมอยู่พอดีเลยแม่ไม้ว่าพี่ต้องน้องอยากกินนู้นว่ารอฟันแม่คุณได้ไปกินกันนู้นนี่แต่ แม่ไม้ยืนเจียอยู่ประหลังกูก็ขึ้นเปิดพี่ต้องระวังหมัดแดงว่าไม่ปลื้มไม่ปลื้มกูก็ขึ้นเบิกเดียวไปกินชีวิตเลยนี่มันยืนเจียอยู่ประหลังกูควันฟองเดียวแล้วลงตะกูตะนุ้นเลย จอยกูควันกิ้งที่กูนั่งนะกูรู้เขา ไอ้น้อยจ้างอ่ะแล่แล่เพื่อนกูแล่แต่กูแล่ว่างแล่นุ่นจองยุ่มเดี๋ยวเว่เดี๋ยวเจอแม่ไม้เด้อ ปริ้งเดียวตึงดินลายตึงดินลาย ร้อยโย
คนยูชูนี่ทำยังไงก็ไม่หาย
จำเปลือยต้องเหลือแก้วโจตีอ๋อทำไมต้องเหลือบายิงทำยาก ทำไมนายเหลือจับมั่วไงวะ ทำยากกันนายนายเหลือจับมั่วมันไม่รู้บ้านกูกูตั้มเหลือดันจริงเลย ว่าคำนายตั้งดันนายว่าส่วนเดียว ว่าไม่เจ็บ นายว่าไม่เจ็บกับแบงออก กูแบงกูขี้ออก มิ้นแบบเหลือดันเลยเจอมัน กูรับไปล้างขี้รับมาแล้วยังแต่ช่วยตั้งซีอยู่แล้ว บ้า
พี่ทองนี่กิจีบผู้หญิงได้ทุกวัน
โอ้ยต้องจอบกับเด็กหญิง ขนาดน้องเมียกูลงอาบน้ำในจ้าน้ำเต็มก้อนเสื้อในไม่ใช่เลยที่ไงต้องก็เลยนุ่มก็ไม่ติดตำซื้อก็ลงทุนวิทย์นู้น นัดนั้นเลยต้องแน่นอนก็แน่นอนเพื่อนนุ่มไว้ ใครก็เห็นมั้งตอนที่นุ่มเพื่อนน้ำไม่เห็นไม่เห็น ลงทุนวิทย์เตอ วิทย์วิทย์พอนุ่มต้องไตเหลาตรงนั้นก็หนังที่จัดเปรต พอหนังก็จะพ่อลาวแล้วก็เยอะๆเออ จำเพื่อกันเลยวิลาแล้วกูไม่ต่อแล้วเตือตรงยังนี่ วิดแล้ววิดจากเจ้าแล้วกูต่อไม่ต่อวิดเบอร์ วิดวิดบนน้ำตั้งแต่แองมันฟองนะเจ็บแม่ เต็มนอกเลย มึงจำเรือกูแค่ไปขึ้นมาบ้านถึงมองเครื่องไปจอด แล้วไปตึงน้องปรากฏว่าน้องก็ขึ้นไปเสียแล้วไปเสียแล้ว มึงจำเรือกันแล้วแค่ปักบุ้ง กลางน้องฮะอะไรปักบุ้งเป็นอย่างนั้นกูแค่ได้จ้องตีพัด ปักบุ้งกลึงรอบเลยเจ้ากูพัดเช็ดกินแม้แต่ชวนเลยก็คุณเนยนี่วิทยานุ่งข้าวเฉย ปากกันอย่างกูแรง
เมื่อวานไปไหนอะพี่ทองกลับดึกแล้ว
เรียกว่าไปในรอบคำป้ามอเตอร์ไซค์ไปซ้ำใช่ลอรัวนี่ ป้าจ้องดีบ้าเรานั้นที่ร้อนจ้องดีบ้ารอรัวกูป้าเช็ดเก้รอบตึงมันกูกำเล่กันแล้วจำใจรอมาที่โอม เก้มารู้ไม่รู้แข็งนี่จ้องดีนี่เนี่ยโบกูไปก่อนมึงละ ป้ารถไปควานร่องเครื่องควานเช็ดเก้รอบตึงบ้านนายจังตัวมองเครื่องกันอยู่ที่ร้านเลย มันไม่ให้แพ้เนี่ยเปลี่ยนนู้นกัน เดี๋ยวโบกันจังจ้องคนจริงกูยอมรับไอ้ตองคนหนึ่งนางวงเล่าตรงไหนไม่ว่าต้องบอกเพื่อนว่าเขาเคยย่อย เติบกันไอ้ตองเคยมึงอ๋อจัมโบ้แล้วไม่ธรรมดาเลย ไปยองนำวัดจักไข่อกเหี่ยวกูตึงจริงจอกเอ็นไข่กูมันตัก รอยก่อนจัดแต่มันได้ได้ได้ว่ามันตักเพลเลย กูเหมือนไปเหี่ยวกลางน้องวันนี้พอจักไข่อกตึงประจนตัวโลบวนบุ๋ย เห็นไข่กูมันตัก ก็ไอ้โตกันนักคนนี้กูแหละ ก็มึงไงว่าจอนตัวโลเห็นมันตักมันนึกว่าเดือนมันนี่กิน คนเปรตได้ใกล้เต่าเดือน แต่กูยังใกล้เอียดนี่กูยอมรับ มึงเงินต่อเออแล้วใกล้แหลกจริงกูไม่รู้ใจ พอแม่ให้มาตาวิทได้ ได้กับเมียคนนั้นแต่งงานคืนแรกเมียนอนคร่ำมันตึกนั่นนะปีปีโตยังไม่ตัดใจดื้อที่อยู่กะ ก็อีเปรตเอาใจดื้อแต่โยมันพวงลูกเมามันบ่อยไต เมียมันว่าแต่มันไม่รักกูมันน่าพวกอื่นซะแล้ว มันด่ากูทุกวันนี่จอยมันว่ากูตั้มไม่ร้อย มันว่ามึงตั้มไม่ร้อยใกล้แรกเออวันนั้นมันโกรธมันว่าปีโตวันนี้เป็นวันตัดสิน ถ้าถึงตั้มพลือก็ได้แต่เดี๋ยวไอ้ฉันเอ่ยปากว่าพ่อแต่ฉันให้ปัญหา กูตั้มครึ่งชั่วโมงแต่มันไม่ดังเลยมึงตั้มเพื่อกูบีบคอเลยมันว่าพ่อบีบคอมันได้ปัญหากู ไม่มีการตกรรมเลยมัน มันติดตั้มเพื่อลองไข่เล็ก เอาแกมกูแย่งหูไอ้กับไข่กูเนี่ยหูบาดได้ เกลียดเยอะไอ้เรื่องพอเรานอนเนี่ยมันเอาไข่แย่งหูนี่ กูนอนอยู่วันเตียงเอาไข่มาแย่งหูกู จัดเปรตวันนั้นกูแกล้งกูติ้มนะนี่ปรีกรอกกูกูกู โดนกลองเลยซอยไม่มาวันนั้น ไม่เอาไข่มาแย่งกูร้อนโดนกลอง จัดปรีดกัน อ้าว ไม่เอาแล้วกูได้
เดี๋ยวมันได้ยังไงกัน
ยังในรูปไม่ไหม ก็อีพีมันกัดจนบัตร ออกมากูกูเกี้ยแอปไปคนได้คนแล้วแต่ก็คนอ่ะก็ละ นี่กูได้น้องเจ้านี่เป็นเมียมึงว่าร้อยมาแกร้อยแล้ว นะ
ค่ะ
แก ได้กูนี่เลยยิ้มว่างแม่งเลยยิ้มเป็นเลย ได้มึงเจ้านี้อือได้กูนี่
พี่ทองพูดอะไรอะคะให้เกียรติผู้หญิงบ้างดิคะ
พี่ไม่ว่าได้ตี
น้องได้ยินนะอะไรได้กู้อะไรได้กู้อะไร
มาได้ระเบียบตัวก่อนซ้อโด้ ทำเรื่องเหล็กปีก่อนเราปีนี้ก่อนอนุมัติแล้วได้กูแล้ว เขาว่าตั้งร่องแท้ลูกปีใบแดงวัวแต่ก็ช่างรวยไร อ้วนมันมากควันแล้วกูเลย นะ
ค่ะ
ครับ
พี่ทองอายุเท่าไหร่แล้วคะ
หกสิบสอง
ทำไมหน้าตายังใสเหมือนเด็กวัยรุ่นเลยอะพี่ทองกินคอลลาเจนเลยคะ
คนนอนซุปไก่ทุกคืน
กินซุปไก่บำรุงร่างกาย
ครับของเบียร์ในเจือจ้ะซุปไก่กล่องละหกสิบมาหลานกาก็หน้าบาท ซุปไก่ตะโกนไม่ช่วยกันเนาะ กินได้เดี๋ยวเปรี้ยวอมไปขึ้นน้ำร้อนตามร้อยเตย ไอ้โต้เด็กหลังแข้งไม่ได้ว่ากู กินได้โต้หลังแข้งมองตาได้ขึ้นว่า ตั้งอยู่ในตู้เย็นสักครึ่งโลได้ ว่าแม่ว่าเหนียวเคยวะ ปั๊บเดียวดูกล้องกู แต่กูต้มหมดแดงไว้ครึ่งหม้อไม่รู้เคยเต้ปนกูเลยเต้ เต้จะใจไม่รู้ว่าแกงอะไรยันว่าขึ้นตั้งหม้อแล้วยังตั้งอยู่เลย อ้าว จับแตงเนี่ยเนี่ยแตงไอ้แก้วดังเตี้ยต้มได้พ้นเหมือนกันเลย โต๊ะแคบๆน้องไปพิมพ์บัตรแต่งงานในปีต้องสักพันใบ แต่งงานเราเคยนี่โลกยากมัน มึงเอาน้องเจ้านี้เออว่ามันตกลงกับกูเลยเลยคืนมาเก้าควันหรอมันน้อง เดี๋ยวเก้าควันมามาเกี่ยวกูควันเราเลย ไอ้ถ้ามันตกมึงเอาเบียร์ในไอ้ ไม่เกี่ยว ไม่เอาเลยห้ามเนอะ ได้กูนี่ตัวเล่แต่เรื่องนี้ได้กูยิ้มว่าตายแรกแกกูเรากับน้องนี่อยู่ไกลๆกันไหมไม่เหมือนกันจักอี ไปคนตรงผมว่าถ้าคนตรงอย่างนี้นะจริง โต ไปพิมพ์บัตรสักหนึ่งพันใบบอกว่าคุยแต่งงาน พันใบพอไหมถ้าไม่พอพิมพ์เพิ่ม เอาพันใบก่อนถ้าไม่พอพิมพ์เพิ่มเอาเบียร์มาเลยเสื้อเทเบียร์มาไม่เลยกูจริง วันนี้ตาโตเสื้อตัวนี้ใกล้เลยเป็นรอยได้แล้ว กางเกงตัวนี้จ้องเป็นเจ้าได้แล้วมามาต้นเลยใกล้เลยได้เบียร์ตักที่ได้ก็ได้ได้เรา